สิ่งที่ผมชอบกับ Launcher หรือว่าหน้าเริ่มต้นแอปนี้เนี่ยนอกจากมันจะเรียบหรูแล้วนะครับมันยังเรียกใช้งานง่าย แค่เราวาดตัวอักษรย่อของแอปนั้นๆนะครับบนหน้าจอแบบนี้นะครับอย่างเช่นผมพิมพ์ตัว T เนี่ยแอปที่มีตัว T ในชื่อเนี่ยมันก็จะโชว์มาทั้งหมดเลยครับแล้วเราก็เลือกเปิดใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย และในคลิปนี้นายตึ๋งหนืดจะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Launcher นี้กันครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยครับ ก่อนไปดูวิธีการใช้งานนะครับ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ได้ใน Google Play Store นะครับหรือว่าจะคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวนายตึ๋งหนืดจะแปะลิงก์ไว้ให้ครับ หลังจากติดตั้งแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดเข้าใช้งานเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเซตทีละหัวข้อเลยครับ หัวข้อที่1นะครับ กดเข้าไปเลย Set at Home นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราติ๊กไปที่หัวข้อ Rez Launcher ตัวนี้นะครับ ติ๊กเข้าไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ต่อมาหัวข้อที่2นะครับ ก็คือเซตภาษานั่นเอง กดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Add Language นะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมี Pop up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พอเราเลือกภาษาเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับออกมาครับ ในหัวข้อที่ 3 นะครับ เราก็เลือกที่ปุ่มสีฟ้าปุ่มแรกเลย พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราไปกดเปิดสวิตช์การแจ้งเตือนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้เราเลือกที่แอปพลิเคชัน Rez Launcher ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดฟังก์ชันอนุญาตให้เข้าถึงการแจ้งเตือนนะครับ พอกดเปิดแล้วเนี่ยมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราอนุญาตอีกหนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นย้อนกลับออกมานะครับ พอกดย้อนกลับออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามันมี Rez Launcher อีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้อนุญาตนะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย แล้วก็กดเปิดอนุญาตการแจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ ยืนยันอีกหนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นกดย้อนกลับออกไปที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ พอกดย้อนกลับออกมาที่ตัวแอปแล้วนะครับ ให้กดย้อนกลับอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตอนนี้เราเปิดการอนุญาตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นให้มากดที่ปุ่มลูกศรเล็กๆ ตรงนี้นะครับ พอกดเข้ามาแล้วให้กดที่ปุ่ม Finish สีฟ้าที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากดปุ่ม Finish เสร็จแล้วนะครับ ถ้ามันมี Pop up เด้งขึ้นมาสีขาวนะครับ ให้เรากดปุ่มย้อนกลับปิดได้เลยครับ แล้วเราก็จะอยู่ในหน้า Launcher หน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ โดยแอปพลิเคชันที่ขึ้นอยู่ทั้งหมดในตอนนี้นะครับ มันเป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้งานล่าสุดนั่นเองนะครับ ถ้าเราอยากดูแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ย ให้เราปัดจากด้านล่างขึ้นมาแบบนี้เลยครับก็จะเห็นว่ามีแอปพลิเคชันทั้งหมดในมือถือของเราเลยนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าปุ่มแอปพลิเคชันด่วนด้านล่างได้นะครับ ให้เราเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการตั้งค่าด่วนนะครับ แล้วให้เรามากดค้างที่สัญลักษณ์ตัวแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ แบบนี้เลย พอกดค้างแล้วมันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะครับ เพื่อให้เรากดเลือกวางตำแหน่งแอปด่วนนั่นเองนะครับ ผมก็จะใส่ไปเลยนะครับทีละแอปนะครับ ใส่ได้สูงสุด 5 แอปนะ อย่างในที่นี้ผมก็เพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อนาคตเนี่ยเราสามารถปรับแก้ไขได้ตลอดเลยนะครับสำหรับแถบแอปที่เราใช้งานด่วนนั่นเองนะครับ พอตั้งค่าเสร็จแล้วให้เรากดย้อนกลับออกมานะครับ แล้วลองย้อนกลับออกมาที่หน้าหลักของมือถือนั่นเองนะครับ และอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าจุดเด่นของแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเราสามารถวาดตัวอักษรชื่อย่อแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับเพื่อเข้าเปิดใช้งานแอปพลิเคชันนั้นได้ทันทีเลยนะครับ สมมุติว่าผมอยากเปิดแอป Line ในตอนนี้นะครับแล้วมันไม่ได้อยู่บนแอปล่าสุดแบบนี้เนี่ยเราก็แค่วาดตัว L แบบนี้ เห็นไหมครับแอปพลิเคชันที่ขึ้นต้นด้วยตัว L ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาอยู่บนหน้าจอแล้วครับ แล้วเราก็สามารถกดเปิดได้เลย ง่ายๆ เพียงเท่านี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชันที่เราเปิดใช้งานล่าสุดเนี่ยก็จะมาอยู่ในอันดับแรกทันทีเลยนั่นเองนะครับ และในแถบด้านบนนะครับ นอกจากมันจะบอกเวลาแล้วนะครับ เรายังเลื่อนเพื่อไปใช้งานแถบฟังก์ชันเวลาที่เราเปิดเพลงไว้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆอยากลบแอปพลิเคชันในเครื่องก็ไม่ยากครับ เราก็ปัดเลื่อนดูแอปพลิเคชันทั้งหมดนะครับ แล้วเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการลบนะครับ สมมุติว่าผมอยากลบแอปพลิเคชันนี้นะครับ ให้เรามากดค้างที่ชื่อของตัวแอปนะครับ แบบนี้เลย พอกดค้างแล้วนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่สัญลักษณ์ตัว i นะครับ จากนั้นมันก็จะเข้ามาที่หน้าข้อมูลแอปนะครับ แล้วเราจะเห็นว่ามันมีปุ่มลบนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย จากนั้นจะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เรายืนยันการถอนการติดตั้งแอปได้เลยนะครับ กดตกลงได้เลย และเพียงเท่านี้นะครับแอปพลิเคชันนั้นก็จะถูกลบออกจากเครื่องแล้วนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนะครับทิ้งท้ายการด้วยการเปลี่ยน Launcher กลับไปแบบเดิมนะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลย ให้เพื่อนๆไปที่แอปพลิเคชันการตั้งค่าของมือถือเรานะครับ กดเข้าไปเลยครับ พอเข้ามาในแอปการตั้งค่าแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงไปครับ ไปที่เมนูแอปนะครับ แล้วไปที่แอปเริ่มต้นนะครับ จากนั้นเลือกที่หัวข้อแอปหน้าแรกนะครับ พอเข้ามาแล้วก็ติ๊กเลือกเป็นโปรแกรมเริ่มทำงานของระบบนะครับ เรียบร้อยครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบเดิมแล้วนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็น Launcher ดีๆ ที่นายตึงหนืดเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยใช้แล้วติดมากๆครับ รู้สึกว่ามันใช้งานง่ายไม่รกหน้าจอนะครับ เรียกใช้งานอะไรก็ง่ายไปหมดเลยนั่นเองนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึงหนืดนะครับ ฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับ ต้องไม่ลืมกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ